กันที่ปฏิบัติการบุกทลายบ่อนป๊อกเด้งย่านบางใหญ่นนทบุรีค่ะผู้ต้องหาเยอะมาก
ครับ
หกสิบเอ็ด คน
คือเรียกว่าเล่นการสนุกสนานนะครับเมื่อวานนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจของกองทัพภาคนี้หนึ่งทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บางใหญ่เองรวมกันแล้วกว่า ห้าสิบ นายก็ไปปิดล้อม บ้านแห่งนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับร้อยตารางวาอยู่ในถนนรัตนาธิเบศรัตนาธิเบศอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานว่าเล่นการพนันกันเสียงดังชาวบ้านเขาเดือดร้อนพอเข้าไปจับกุมก็พบว่าโอ้โหทั้งชายและหญิงกำลังป๊อกเด้งกันอย่างสนุกสนานนะครับพอตำรวจมาเจ้าหน้าที่ทหารมาก็แตกคือวิ่งหลบหนีกันแต่เจ้าหน้าที่ก็บล็อกประตูเข้าออกไว้หมดแล้วอย่างที่คุณไบรท์รายงานไปจับได้เยอะมากหญิงเนี่ยสี่สิบห้าคนชายสิบหกคนรวมแล้วหกสิบเอ็ดคนด้วยกัน
ค่ะ คนที่รับเป็นเจ้าของบ่อนก็คือคุณสมบูรณ์ทกลเกียรติวัฒน์อายุ ห้าสิบหก นะคะตำรวจยึดของกลางได้ก็คือเงินสด สองแสน กว่าบาทไพ่ป๊อกอีก เจ็ดสิบสอง สำรับชิปอีก เก้าสิบ อันแล้วก็เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด หนึ่ง ชุดแล้วโต๊ะยาวๆสำหรับเล่นไพ่อีก หนึ่ง ตัวค่ะคือจำนวนผู้ต้องหาเนี่ยเยอะมากต้องเอาขึ้นรถบรรทุกนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะถูกดำเนินคดีนะครับแล้วก็โดนห้ามประกันแล้วก็จะส่งฟ้องศาลในช่วงเช้าวันนี้แหละครับ นี่แสดงว่าสุภาพสตรีจะชอบเล่นไพ่ป๊อกมากกว่าหรือเปล่า
มีตำรวจต้องคอยนับจำนวนนะคะสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เอาลำเลียงขึ้นรถบรรทุกกันไป หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาช่วงเวลาของน้องๆเรื่องเล่าเช้านี้เด็กค่ะ